เตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ว้านล่างเลยนะครับก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1 ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนําเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากสังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 5 8 9จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870เจะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถว เป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับเมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่า วันที่สิหเดือนสามนี่เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องเรียนะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทน2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1นึกุมภาพันธ์2567าหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว33มงวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่11 2ครั้งและบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2565 2บวก1เป็น3 3บวก9เป็น12 12บวก9เป็น21 21บวก7เป็น28 ก็จะได้เลขดับ8เลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่16กันยายน2565รอออก7 5 8หไม่มีในสองตัวล่างดับสองตัวล่างเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนเอนเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆนก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง6-1ได้เลขดับ7 7ก็ไม่มีใน2ตัวล่างดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสองตัวล่างงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่17มกราคม2567 9บวก9เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก2เป็น22 22บวก9เป็น31ก็จะได้เลขดับ1ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่2บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่6บวกด้วยแถวที่9และบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2565 2!!!!2 บวก2เป็น4 4ีบวกสเป็น6 6หบวกศเป็น6 6หบวกเเป็น13ก็จะได้เลขดับ3เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16กันยายนสองพร้อยหกออก7จ็ห้ไม่มีใน2ตัวล่างดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเพื่อนเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนเพื่อนก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่าง61หนได้เลขดับสองสก็ไม่มีในสองตัวล่างดับสองตัวล่างเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับสองตัวล่างงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่17มกราคม2567 ศูบวกศเป็น 0, 0นบวกเเป็น 9, 9้เบวกหเป็น 15, 15้บวกเเป็น24ก็จะได้เลขดับสถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่13และบวกด้วยแถวที่14สองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2,565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2,565 9บวก1เป็น10 สิบวกหเป็น16 16กบวกศเป็น16 16กบวกศเป็น16ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16กันยายนสองพัร้อยหกสิบออกเห้ไม่มีใน2ตัวล่างดับ2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่าง6 1ได้เลขดับ4 4ก็ไม่มีในสองตัวล่างดับสองตัวล่างเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับสองตัวล่างงวดวันที่1กุมภาพันธ์2,567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ5้บวกเเป็น1ิบสี่สิบวกหเป็นยี่ ยี่บวกสเป็น23 23ิบวกสเป็น26ก็จะได้เลขดับ6ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปากลัก10ล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยลายไยของผมนะครับ ad 9 hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อ,ตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุรลนเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยรายไอดีของผมนะครับ a d 8 1 2 c x w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปขอบคุณลร่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ